สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาจากมื้อนี้ยายนงพามากิน ขนมจีนน้ำยา ปลาอะไรน้องแอปปลาอะไรลูก ฮะ น้ำยาอีหยังล่ะพี่น้องที่มาลืมคักแต่บัดนี้
น้ำยาปลา
ฮะ ไตปลาโอ้ยน้ำยาไตปลาพี่น้องจ้า ขนมจีนก็สร้างมาจาก เมืองเลยพี่น้อง ขนมจีนแห้งว่าซั่นเพิ่นว่าอบแห้งแบบที่ว่าเขามาต้มมันหยังเอานะพี่น้อง เดี๋ยวน้องลองสั่งตามเพจเพิ่นมากินมึงพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเมื่อสุขุสุขคน พี่น้องฟังไทยพี่น้องฟังลาวพี่น้อง ทั่วประเทศจ้ะพี่น้องจ้า ก่อนจะกินยายนงก็ขอฝากช่องยายนงพาเพลิน คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ช่วยติดกดติดตามเป็นกำลังแรงใจในคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้าผักก็มี สลัดกรอบพี่น้องสลัดกรอบมีแตงมีถั่วจ้ะพี่น้องจ้า มีผักบุ้ง มาพี่น้องมา กินน้ำกันจ้ะพี่น้อง อือหือน้องแอป น้องแอปเข้ามาลูก เอาเข้ามา น้องแอปจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้ มันอยากเผ็ดจักหน่อยเลยลูก น้ำยาไตปลา อยากเผ็ดแน่
หนูขอช้อนหน่อย
กินได้บ่เนาะ หึ
ขอช้อนหน่อย
ฮะ มันก็บอกสอบมา เอาถ้วยมาด้วยลูกหึ
หนูเอาก็ได้
โอ้ย น้ำยาออกเผ็ด ไตปลาพี่น้อง อือหือ เผ็ดแต่ก็แซ่บพี่น้อง โอเคสู้ๆแม่แม่หน่อย ไตปลาแซ่บพี่น้อง แต่โบราณแอปกินได้บ่อย่าเอาเปิดมาใส่ เอาถ้วยมาใส่ละ
เอา
อืมเข้ามาเถอะลูกเถอะ
กินกับแคบหมูก็ได้
มันยาก อืม
อืม
แกงเด็ดมาใหม่ๆจากสวนพี่น้อง อืม แซ่บแต่เผ็ดแอปยังกินอย่างระมัดระวังลูกเด้อ พาหลานสาวไปเก็บบักทั่วมามัดตีคนส่งแม่ค้า แล้วก็ได้มาเฮ็ดคลิปพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิป แทบสิบ่มีเวลาจะน้อง น้องแอปบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เป็นหวัด ขนมจีนเหนียวนุ่มดีดีพี่น้อง อากาศก็ร้อน <laughs> ระวังถือเข้าตาลูก แสบตาเลย อืม เออ รดน้ำไตปลาเผ็ดแต่มีแห้ง อืม อร่อยมาก น้ำปลาแอบ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อืม อืม ที่จริงมื้อนี้ว่าสิจัด ก้อยขมด้วยพี่น้อง อย่างมื้อนี้เป็นวันศีลไง <laughs> ตลาดเขาบ่ขายเนื้อ อืม เส้นเหนียวยาวดีนะแบบ ผักเยอะๆลูก แตงนะ แล้วก็ น้ำไตปลาเขาก็สั่งเอาพี่น้อง สั่งแบบแห้งเวลาสิกินเขาก็มาใส่ในน้ำ เขาใส่แบบสำเฮ็ดแบบสำเร็จง่ายๆพี่น้อง อยากกินมื้อได้ข้ามหมอคือกักแล้ว เขาถนัดไหมก็หยิบมาลูก ถนัดไหม อืม <laughs> กินแบบทุรนทุรายพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อน เปิดพัดลมยังบ่เย็นอยู่ เสื้อสามห่อได้หลายหลายพี่น้องมีเลย ขอบคุณแห่ง ของแม่ค้าจังหวัดเลย เห็นของคนเหนียวนุ่มอีเดีย ยอดบุ้ง ขาวขึ้นหอม ขาวสวยดี เนาะซ้ำขึ้นไม่ได้พี่ลูก ต้องสองคนไม่สิตั้งสี่อัน ชอบ น้องแอปเตรียมน้ำให้แม่บ่เนี่ย
เอาดีนะ
มันได้มาแล้วลูก แบบจะจุ่มไหมแม่น่ะ โอ้ย เผ็ดมากจ้ะพี่น้องแต่ก็แซ่บแซ่บ ร้านแอปกิน <laughs> ให้พี่น้องนั่งกินเผ็ดได้ นางชอบกินเผ็ดแต่ วันนี้มันเผ็ดมากเลยจ้ะใส่คนคุณยายยังว่าเผ็ดเนี่ย น้ำไตปลาเนาะพี่น้อง ไม่เผ็ดก็ไม่ใช่น้ำไตปลาแล้ว คิดอยากไหมพี่น้อง ไม่เผ็ดจ้ะ เอาขนมกินอีกไหม ฮะ ขนมกินอะไรอีกไหมเนี่ย อ๋อ กินหมดนี่ก็ว่าเก่งแล้วน้องแอป ถาดอยู่เต็มเต็ม อืม กินอย่างระมัดระวัง ยำกระเด็นเข้าตาพี่น้องแสบแท้ๆเพราะว่ามันเผ็ด อือหือน้ำมันเยอะเลยแอป ก็กินน้ำลูก แจงแค่แก้เผ็ดนะครับ อืม เผ็ดเป็นขี้มูกแตกน้ำตาแตกปะลูก <laughs> น้องแอปเผ็ดลาย อืม ครับพี่น้อง แซ่บครับอะไรห้องอยากก็แซ่บ แต่ก็ทรมานกระเพาะแล้วบัดนี้เผ็ด <laughs> เผ็ดมากนะลูก เผ็ดมากกินแคบหมู ไข่ปลาพร้อม อืม คลิปนี้เอาไว้พอสำนีก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ้า ถ้าฮักยายนงกับหลาน พอมาคลิปกะ กดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ปิดหน่อย